ชมต่อค่ะเพื่อนๆ ชมต่อจากคราวที่แล้วค่ะ เสียดายเขาเชียร์ดังมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เสียดายตรงที่ว่า เพลงมันมาแทรก อุ้ยเสียดายจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเสียดายยังไง เพราะว่า บรรยากาศเสียงคน ดูเขาแซวนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเขาแชร์เขาเชียร์นะคะ กองเชียร์ได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะ อันนี้ยายเพ็ญก็ถ่ายหน้าจอยืนอยู่ตรงหน้าจอเหมือนคราวที่แล้วค่ะ เพราะว่า มันติดตามไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าถ่ายหน้าจอแล้วมันจะ ติดตามได้จะเห็นได้ชัดเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ยืนถ่ายพักหนึ่งเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็นับว่าใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เต็มจอเหมือนกันค่ะ แล้วได้เห็นอย่างใกล้ชิด
nitti kilometer nesten. Lotta på utsiden, pass dere nå, jenter, ikke noe tull der nede. Var litt kontakt der mellom Lotta og Maja, men det går bra. Niskanen prøver innersvingen.
ผู้หญิงเสร็จแล้ว ถึงจะมีรอบผู้ชายตามมาค่ะ แต่กว่า สปอร์ตของผู้หญิงจะเสร็จ ก็หลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหลายประเทศค่ะ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ เขาเก่งมาก แข็งแรง เขาซ้อมมาดี โห สุดท้ายนี่ลุ้นน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ไปยืนลุ้นอยู่กับเขาค่ะ โห สุดท้ายนี่แบบ อืม <laughs> อยู่ในสถานที่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ คือกลั้นใจเลยค่ะ ลุ้นคนนอร์เวย์ เพราะว่ายายเพ็ญอยู่ที่นอร์เวย์เนาะ แต่ทีนี้ คนชาวอเมริกันนะคะ ยู เอส อา เขาได้ที่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ
Ja, Tiril, jeg snakket med Tiril, hun ville være litt forsiktig i starten og hadde et gult kort. Hun turte ikke å ta sjansen på å bli disket.
ผู้หญิงจะมีหลายรอบ สตาร์ทแล้ว สตาร์ทอีกและหลายรอบค่ะเพื่อนๆ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผู้ชายก็ตามมาทีหลังค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ บรรยากาศยายเพ็ญถ่าย นอกจอค่ะตอนนี้ แต่อยู่ในจอของยายเพ็ญค่ะ บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ
Hinter die Weltcup-führende Norwegerin und dann die U S-Amerikanerin Brennan. Ja, nu har, nå har Hallqvist falt tilbake, og Ingrid Gulbrandsen er sist sammen med Lillian Pere, som hadde så fantastisk hastighet. Og Tiril Udnes Weng leder inn på oppløpet.
แต่ถ้าถ่ายที่จอ มันจะทันกันอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นชัดเห็นหมดเลย แล้วได้เห็นตลอดทางเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ถ่ายบนจอยังจะเห็นชัดกว่า เพราะว่าถ่ายจริงนะมันเห็นแค่แป๊บเดียว แค่เขาวิ่งผ่านมันก็หมดเลยค่ะเพื่อนๆ หูเขาแข็งแรงอย่างกับผู้ชายเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่ผู้หญิง ลุ้นค่ะ ลุ้นเต็มที่ โอ้ย <laughs> รอบนี้คนเยอรมันชนะค่ะ <laughs> เยอรมันได้ที่หนึ่งค่ะ โอ้ สนุกค่ะเพื่อนๆ แล้วเพลงก็ดังดัง อยู่ในที่สถานที่ของของมันเองนะคะเพื่อนๆ ทั้งเสียงเพลง เสียงกองเชียร์นอกลำโพง
Han her har vi sett før. Vinneren av prologen på V M, Erik Valnes! Ja, V M-gull for Bragerud.
หาทางออกทางเข้าไม่ เจอ
Best av er det Daniel.
เสียงก็ดัง
Anger har jo fått liten respekt hele sesongen.
ดัง
Klæbo var faktisk inn bak den tjue år gamle svensken.
คนเยอะ
Og så kommer Valnes, damplokomotivet fra Sørreisa, som er ute etter revansj. Brøt skia i kvartfinalen på V M etter at han hadde beste prolog.
ยายเพ็ญก็เดินเลาะค่ะเพื่อนๆ ยืนอยู่ที่เดียวมันเมื่อยขาค่ะ แล้วมันหนาวด้วย ก็เลยมาเดินเอากำลังสักหน่อย ตลอดทางเส้นนี้ที่ขวามือนะคะเพื่อนๆ ที่เขากางเต็นท์พลาสติกใสๆ ตอนเย็นนะคะจะไม่มีที่นั่งเลยค่ะ คนจะเยอะ เขาคุมพลาสติกใสเพื่อที่จะเก็บความร้อนค่ะสำหรับคนหนาว เข้าไปนั่งดื่มข้างในอุ่นตัวค่ะ และนี่คนก็ยืนดูข้างนอกค่ะเพื่อนๆ เขายืนชมจอนะคะ ยายเพ็ญก็เดินเลาะค่ะ เดินเลาะไปเรื่อยๆ วันนั้นน่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆ ตำรวจเยอะมากเลยค่ะ รถตำรวจก็จอดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเผื่อฉุกเฉินหรืออันตรายทั้งรถพยาบาล รถตำรวจค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ คนไหนเขามีบ้านมีตึกอยู่ข้างๆ เขาก็ยืนชมกันค่ะ คือชมฟรีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเข้าไปข้างในนะคะ จะต้องจ่ายตั๋วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ เขายืนข้างนอกโดยที่ไม่ต้องจ่ายตั๋วนะคะ แต่ว่าหาที่ยืนยากค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เดินเลาะ <laughs> เดินเลาะไปเลาะมาเหยียบหิมะ มันพลิกแพลงยังไงก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันล้ม ล้มลงแล้วคนก็ ก็มองเขาก็ไม่กล้าหัวเราะหรอกค่ะ เขาก็รู้อยู่ว่ามันลื่น แต่ไม่เจ็บค่ะ เพราะว่ามันเป็นหิมะ ที่ไม่แข็งไม่ใช่ซีเมนต์นะคะเพื่อนๆล้มเบาๆดูสิคะยายเพ็ญก็จะเลาะไปเรื่อยๆหาทางขึ้นค่ะ ปีนขึ้นไปมองข้างทาง ของเขานะคะ ขึ้นไปเหยียบหิมะเหมือนเขา บางคนเขาก็ก่อหิมะขึ้นแล้วก็ไปยืนค่ะปั้นหิมะมันแข็งแข็งแข็งตัวแล้วก็ไปยืน ฉลาดเหมือนกันนะคะ ยายเพ็ญก็ไปด้อมๆมองๆ เดินรอบเลยค่ะเพื่อนๆหาที่เข้าไม่ได้ แล้วก็ถนนลื่นเดินยากค่ะ ถ่ายต้นไม้ให้ชมด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นต้นไม้มันสวยดีหิมะมันเกาะ แล้วดูคนสิคะเพื่อนๆ ไม่มีที่เข้าเลยตรงนี้มันว่างนิดหน่อยยายเพ็ญก็แทรกเข้าไปได้ค่ะ ไปยืนอยู่ข้างโบสถ์ ระหว่างที่รอนักกีฬาจะมาก็ ถ่ายต้นไม้บ้างถ่ายโบสถ์บ้างเป็นการ รอค่ะแก้เซ็ง จะได้มีอะไรชมนะคะเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้วในที่สุดก็มาแล้วคนแรก แล้วก็ตามมาเป็นหมู่เป็นคณะเลยค่ะเพื่อนๆอย่างไวเลยเห็นไหมเห็นไหมคะ เวลาเขาผ่านมาแป๊บเดียวเองค่ะมองไม่ทันค่ะ ไปแล้วค่ะแป๊บเดียว โหยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่เสียดายมันหนาว แต่ยายเพ็ญก็ ใส่เสื้อผ้าใส่ถุงมือใส่รองเท้า เต็มที่ค่ะเพื่อที่จะได้อยู่ข้างนอกนานๆค่ะ อันนี้เป็นสถานที่ลานโบสถ์ ถ่ายตากล้องสักหน่อยสิคะเพื่อนๆดูตากล้องเขาทำอะไร เขาจะมีกล้องเป็นจุดๆค่ะเพื่อนๆเพื่อที่จะจับ นักสกีค่ะ มาแล้วค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ ยายเพ็ญก็ถ่ายได้นิดเดียวค่ะไปแล้วค่ะ แป๊บเดียว โบสถ์นี่สวยมากเลยค่ะโบสถ์ประจำ ตำบลที่ยายเพ็ญอยู่ค่ะ มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว อันนี้อยู่ฝั่งโน้นนะคะเพื่อนๆยายเพ็ญซูมค่ะเพื่อที่จะได้เห็น เดี๋ยวเขาก็จะอ้อมมาทางนี้ค่ะเพื่อนๆ กำลังมาค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็เลยค่ะ ไปแล้วค่ะเลยแล้วแป๊บเดียวเอง